สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 15 เนาะแอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ก็เป็นผลงานของแนวทางงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ แอดก็รวบรวมค่ะ มาแบ่งปันให้เนาะที่จะออกวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันว่าข้อมูลในคลิปนี้มีของอาจารย์ท่านใดกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกเราก็มาดูของ @pimmy กันก่อนเลยนะคะ ข้อมูลชุดนี้ค่ะจะเป็น10 หน่วยบนของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้ว ข้อมูลชุด 10 บนให้มาก็พลาดไปหลุดไป หลักหน่วยก็เช่นเดียวกันนะคะ สลากออก 88 ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุด 10 บนของ @pimmy ให้เลข 0 เลข 3 เลข 6 เลข 9 เลข 1 เลข 4 เลข 8 แล้วก็เลข 5ส่วนหน่วยบนแนวทางงวดนี้ให้เลข 0 เลข 3 เลข 6 เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 8 แล้วก็เลข 5 ส่วนต่อมาจะเป็น 10 ล่างกับหน่วยล่างของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วนะคะ ข้อมูลจุด 10 ล่างให้มาก็พลาดไปหลุดไป ส่วนหน่วยล่างเลข 6 ก็เข้าไปค่ะ สลากออก 06ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 ล่างจะให้เลข 0 เลข 2 เลข 5 เลข 3 เลข 1 เลข 4 เลข 7 แล้วก็เลข 6 ส่วนต่อมาจะเป็นหน่วยล่างแนวทางงวดนี้ให้เลข 0 เลข 2 เลข 4 เลข 7 เลข 1 เลข 3 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ใครชื่นชอบของ @pimmy อยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของส.สนามบินน้ำแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาเลข 6 ก็เข้าไปนะคะ ข้อมูลชุดล่างเนาะสลากออก 06 ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เลขเด่นของเขาให้เลข 6 เลขรองให้เลข 3 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ชุดคู่โต๊ดบนของหนุ่มขอนแก่น แนวทางงวดที่แล้วนะคะให้มา 6 คู่ชุดค่ะ ชุดเลข 3 กับเลข 8 ก็เข้าไปเนาะสลากออก 388 ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดคู่โต๊ดบนของเขาจะให้ 54 64 74 94 51 61 71 แล้วก็ 91 นะคะ ที่เป็นรูปกากบาทก็ลองหาตัวเติมกันดูได้นะคะ ใครเติมได้เลขอะไรก็เมนกันไว้ใต้คลิปได้เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของหนุ่มขอนแก่นด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ 10 หน่วยบนของอาจารย์เอทัศน์กันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไป สลากออก 88 นะคะ ผลงานย้อนหลังของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนของเอทัศน์ให้เลข 5 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ส่วน 10 หน่วยล่างของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของ @ใบฟ้า แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะข้อมูล 3 ตัว จะให้ 563 564 แล้วก็ 594 เจาะข้อมูล 2 ตัวจะมี 63 64 65 93 94 แล้วก็ 95 นะคะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลย ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็น 10 หน่วยบนของแอดแสงเดือน แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 88 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนของแอดแสงเดือนให้เลข 1 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 5 แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวของแอดกรมเกตนุชผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะข้อมูล 3 ตัวจะให้ 519 515 931 119 531 แล้วก็ 759 ส่วนข้อมูลชุดนี้ก็อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย งวดที่แล้วให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกัน ชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็เม้นกันไว้ใต้คลิปได้เนาะเผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดกรมเกตนุชด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของนาคิโนกันบ้าง ผลงานแนวทางงวดที่แล้วค่ะ อันนี้ชุดแต้มรวม110หน่วยบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ อันนี้ให้มา แต้ม9ก็เข้าไปค่ะ สลากออก388ส่วนแนวทางงวดนี้แต้มรวม110หน่วยบนของเขาให้แต้ม7แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม1แต้ม2แล้วก็แต้ม3ส่วนต่อมาจะเป็นแต้มรวมนะคะ10หน่วยบน แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาค่ะ ก็แต้ม6เข้าไป สลากออก88ก็รวมกันได้แต้ม6ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แต้มรวม10หน่วยบนของเขาให้แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม8แล้วก็แต้ม9แล้วก็แต้ม0ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเลขติดล่างของเขา แนวทางงวดนี้ให้เลข0เลข2เลข3เลข5แล้วก็เลข9ใครชื่นชอบของนาคิโนอยู่แอดก็รวบรวมมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นชุด10บนของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดนี้จะให้เลข0กับเลข4ส่วนคู่กันตัวเจาะคือ1 2ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ จะมี01 02 04 41 42 08 09 48 49 00 แล้วก็44ของเขาแอดก็ทยอยลงไปให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของเทพบรรลือด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ล่างตรงๆของคนชายแดนกันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้ให้มา9คู่ชุดนะคะ ก็จะมี 40 41 47 70 71 77 20 21 27ส่วนข้อมูลชุดแต้มจะให้แต้ม0แต้ม4แต้ม2แต้ม6ส่วนดับ10ล่างของเขาให้เลข8แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น10เลขขายดีนะคะของแม่จำเนียรลอตเตอรี่แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ88ส่วนแนวทางงวดนี้10เลขขายดีของเขาจะให้97 69 14 89 29 67 19 64 16แล้วก็11ส่วนฝั่งขวาอันนี้ก็เป็นเลขดังต่างๆเนาะ FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยค่ะ แอดก็ขอบคุณของแม่จำเนียรลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดดับล่างนะคะของแอดแสงเดือน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ข้อมูลชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก 06 อันนี้ก็มีผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนด้วยนะคะ ใครชื่นชอบก็แคปไว้เปรียบเทียบได้ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยค่ะ ของเขาก็ 50 ชุดไปกลับด้วยกันเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับ 10 ล่างของสมุดจดบันทึก แนวทางงวดนี้จะให้เลข 1 กับเลข 7 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับ 3 ตัวพิกัดบนตรงโต๊ดของญ้ออินเตอร์ FC ท่านใดที่ชื่นชอบและติดตามอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยเนาะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ แต่ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับขอบพระคุณค่ะ